หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ถล่มค่ายเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 16 กำลังม้งที่มาเสริมวางตัวเป็นรูปหน้ากระดานโจมตีลัดเลาะไปตามที่กำบังที่มีไม้ใหญ่อยู่มากมายกะระยะแล้วเหลืออีกไม่ถึง200เมตรคงถึงจุดที่กำลังปะทะกันร้อยเอกซ่งเยวือกับร้อยเอกซ่งกีซอที่รับหน้าที่โอบปีกทั้งสองข้างนำกำลังตัดเข้าหาเนินด้านที่เวียดกงใช้ซุ่มทันทีเพราะเพียงแต่มองอย่างผิวเผินคงจะเหมาะอย่างมากที่จะใช้เป็นแนวทางโอบศัตรู พูม่า1จากพูม่า3ร้อยเอกซ่งเยหวือเรียกวิทยุกับพันตรีไผ่ ว่ามาเลยพูม่า3ตอนนี้พูม่า3ตัดขึ้นเนินได้แล้วกำลังอยู่ด้านหลังของมันมองเห็นตำแหน่งที่อยู่ของมันแล้วห่างไปประมาณ300เมตรเท่านั้นเอง โอเคดีมากพูม่า3แล้วพูม่า4ล่ะพันตรีไผ่ถามไปทางร้อยเอกซ่งกีสอนในทหารม้งวังเป่าผู้น้องบาง เข้าด้านหลังมาแล้วเหมือนกันห่างจากพวกมันพอๆกันจะให้เริ่มเมื่อไหร่บอกได้เลยนะพร้อมอยู่แล้ว โอเคให้ทางผมเปิดฉากล่อมันก่อนก็แล้วกันผมจะใช้แผนเบนความสนใจมาทางผมแล้วคุณทั้งสองคอยซ้ำโอเคไหมพูม่า3และพูม่า4รับทราบในแผนการในการรบนั้นม้งมักใช้ความรุนแรงและรวดเร็วเสมอจนบางครั้งต้องตกอยู่ในความประมาทในครั้งนี้อีกเช่นกันพูม่าทั้ง3ชุดน่าจะใช้การล้อมเวียดกงเป็นแบบครึ่งวงกลมเพื่อผลักเวียดกงให้ถอนตัวออกไปเพราะในครั้งแรกนั้นพูม่าทั้ง3ชุดต้องช่วยคนเจ็บออกมาให้ได้ก่อนแต่พันตรีไผ่ซึ่งปกติมีนิสัยมุทะลุในเรื่องนี้อยู่แล้วกลับไม่คิดมุ่งหวังอย่างเดียวว่าต้องเข้าฟาดฟันเพื่อแก้แค้นให้ได้กลางคืนที่มืดสนิทแบบนี้มันมองอะไรไม่เห็นจึงเป็นการยากมากที่จะลุกหรือเข้าทำลายศัตรูได้การผลีผลามเข้าไปหากเจอศัตรูที่ใจเย็นกว่าจะมีแต่เสียเปรียบเท่านั้นเอง เหลือระยะอีกไม่ถึง100เมตรชุดของม้งที่มาเสริมมองเห็นประกายไฟจากปากกระบอกปืนแล้วพันตรีไผ่ตะโกนออกไปทันที วางเซ็งยีไม่ต้องกลัวพวกเรามาช่วยแล้วหมอบลงเดี๋ยวกูจัดการเอง อากาเกือบ20กระบอกจากด้านหน้าพันตรีไผ่ยิงสวนออกมาเสียก่อนที่คนพูดจะทันได้พูดจบด้วยซ้ำกระสุนหลายนัดเฉียดร่างพันตรีไผ่ยังหวาดเสียวจนเจ้าตัวเองรู้สึกร้อนวูบหลบเข้าที่กำบังทันที พวกเรายิง M16 ทั้ง50กระบอกปล่อยกระสุนออกไปพร้อมกันตามคำสั่งพันตรีไผ่โดยจำนวนที่มากกว่าอากาจึงต้องปิดตัวเองลงพวกชุดแรกเข้าไปชุดสองยิงกดกระบาลไว้พันตรีไผ่แบ่งกำลังออกเป็น2ชุดชุดแรกเริ่มคลานคืบหน้าลุกไปข้างหน้าในขณะที่ชุดหลังยืนพิงต้นไม้ยิงข้ามหัวพวกเดียวกันกดกระบาลศัตรูไว้พอยิงจบก็หมอบลงรอดูผลการตอบโต้จากฝ่ายเวียดกงชั่วครู่แล้วชุดที่ล้ำไปข้างหน้าก็เริ่มเปิดฉากการยิงต่อทันที M16 จากชุดข้างหน้ายิงเป็นชุดแต่ต่อเนื่องความกว้างของขบวนเข้าโจมตีมากพอที่จะควบคุมการตอบโต้ของเวียดกงได้ เสียงเวียดกงยิงสวนออกมาบ้าง M16 ใช้จำนวนที่มากกว่าเกือบเท่าตัวระดมยิงเข้าใส่จุดนั้นทันทีอากากระบอกนั้นจึงเงียบเสียงลงเพราะรู้ว่าสู้ปริมาณไม่ได้มงชุดที่มีหน้าที่ลุกยังลุกไปเรื่อยโดยไม่ได้หวั่นเกรงจากการยิงสวนของเวียดกงเอาเลยกระทั่งถึงแนวของชุดยิงคุ้มกันชุดที่ลุกต่อไปอีกเพื่อไม่ให้เสียเวลาพันตรีไพจึงคลานคืบไปร่วมกับลูกน้องโดยไม่มีการเอาเปรียบลูกน้องกระทั่งชุดลุกเข้ามาถึงระยะอีกไม่ถึง100เมตรก็จะถึงแนวตั้งรับของเวียดกงมองเห็นแสงปืนจากด้านเวียดกงที่กำลังรุมกินโต๊ะมงชุดพันตรีหวังเซงยีอยู่ไม่ห่างไกลนัก ภูมา3ภูมา4คอยอีกหน่อยนะ พันตรีไผ่ใจเย็นพอที่จะแจ้งเตือนวิทยุไปทางร้อยเอกมงทั้งสองพี่น้องชุดด้านหลังวางหน้าที่ยิงคุ้มครองแล้วมอบให้ชุดที่อยู่ด้านหน้าทำแทนเราเริ่มคลานคืบตามออกไป เวียดกงยิงออกมาอีก 2-3 ชุดโอ้ M16 ทั้ง25กระบอกของชุดยิงคุ้มครองระดมเข้าใส่ทันทีไอเวียดกงดวงขาดคนนั้นโดนเข้าจนได้เสียงร้องลั่นป่ามันคงไม่ใช่แกล้งร้องเล่นแน่ถ้ามันไม่ใช่ของจริง ชุดลุกยังรุกต่อไปอีกกระทั่งล้ำหน้าชุดยิงคุ้มครองออกไปแล้วเหลือระยะอีกแค่ 30-40 เมตรเท่านั้นเองจะถึงแนวของไอเวียดกง ชุดที่ล้ำหน้าสุดใช้ M26 บุกเบิกทางระยะมันใกล้แล้วหากใช้ปืนจะทำให้เปิดเผยที่ตั้งได้และไม่ใช่เพียง4ลูกนำหน้าไปเท่านั้น M26 ลูกแล้วลูกเล่าถูกขว้างออกไปต่อเพราะต้องการกดกระบาลเวียดกงให้ได้ตลอดเวลากลุ่มหลังแบ่งออกเป็น2ชุดอีก M16 จากทางด้านหลังยิงข้ามหัวอีกเมื่อชุดแรกนั้นเริ่มเคลื่อนออกไปคราวนี้เลยยาวไปถึงกระทั่งแนวแรกสุดแล้วเปลี่ยนอาวุธจาก M16 มาเป็น M26 ระเบิดขว้างแทน ข้างฝ่ายเวียดกงต้องกบดานนิ่งไม่กล้าโผล่ออกมายิงตอบโต้เพราะฤทธิ์เดชของระเบิดสังหารและคงมีหลายลูกที่ได้ผลเพราะบางครั้งคนขว้างได้ยินเสียงร้องกระทั่งกำลังชุดของพันตรีไผ่ถึงแนวพร้อมกันหมดครบทุกคนคน50คนวางตัวเป็นรูปหน้ากระดานเข้าตีได้ระยะเกือบ100เมตรเกินความสามารถของไอเวียดกงที่จะต่อต้านได้ ปูมา3ปูมา4เริ่มได้โอเคโอเค ถึงคราวแพ้ของเวียดกงบ้างมันคิดว่ามงที่มาเสริมนั้นมีเพียงด้านพันตรีไผ่เท่านั้นเพราะปรากฏความเคลื่อนไหวและการยิงเพียงด้านเดียวจึงวางกำลังรับมือเพียงด้านนี้เท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันชุดของร้อยเอกมงสองพี่น้องกระทำการลุกเข้าหาศัตรูชนิดที่เงียบที่สุดกระทั่งเข้าประจำการอยู่ด้านหลังแนวของไอเวียดกงด้วยระยะเพียง50เมตรเท่านั้นเอง M26 เกือบ50ลูกจากปีกทั้งสองด้านดังขึ้นเกือบพร้อมกันแต่ละลูกแต่ละลูกไม่ได้ห่างจากที่กำบังของไอเวียดกงเอาเสียเลยเพราะพวกโอบด้านหลังมีเวลามากพอที่จะเลือกเป้าหมายมงจับตาดูแหล่งของแสงไฟจากปากลำกล้องอยู่นานกระทั่งแน่ใจในเป้าหมายจึงระดม M26 ออกไป M26 ระลอก2ตามเข้าไปอีกนะที่หมายใกล้ที่เดิมเสียงเวียดกงร้องลั่นป่าไปหมดแสดงถึงผลของการระเบิดว่าได้ผลเกินคาดแนวตั้งรับของเวียดกงเริ่มระส่ำระสายบ้างหลังจากปักหลักนิ่งมานานร่วมชั่วโมงระเบิดขว้างนั้นเป็นอาวุธที่ไม่เปิดเผยที่ตั้งของคนขว้างดังนั้นเวียดกงจึงไม่สามารถจับจุดที่มาได้เลยอากาทุกกระบอกต่างจ้องนิ่งคอยท่าอยู่อย่างนั้นเพราะหาที่หมายที่จะยิงไม่ได้ เสียง M16 ทางด้านพันตรีไผ่ดังแทรกเข้ามาอีกคราวนี้เวียดกงทางด้านพันตรีไผ่ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกหลายคนวิ่งออกจากที่กำบังเข้าทางปืนจนได้ก็ทำไมมันจะไม่งงล่ะใครจะอยู่ต่อไปได้ในเมื่อ M16 ตั้ง50กระบอกระดมยิงเข้าใส่พวกมันในระยะเพียง50เมตรเท่านั้นเอง ฉายไฟ พันตรีไผ่ตะโกนสั่งการออกไปพลันแสงไฟจากไฟฉายแบบฮันเตอร์ชนิดใส่ถ่าน8ก้อนที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในระยะ100เมตรจำนวน4กระบอกจากทางด้านปีกของร้อยเอกมงสองพี่น้องทันทีที่แสงไฟสว่างขึ้นมงที่อยู่ในความมืดต่างมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะเห็นในสมรภูมิแห่งนั้น และก่อนที่เวียดกงจะทันตั้งตัวติด M26 เป็นร้อยลูกแถมด้วย M16 ทั้ง150กระบอกจากกำลังเสริมของมงทั้งหมดก็ระดมปล่อยออกไปพร้อมกันมงวางกำลังรอบพื้นที่เป็นรูปสามแฉกเหมือนตรารถเบนซ์จึงไม่ต้องระวังเรื่องการยิงถูกพวกเดียวกันให้มากนัก ไฟฉายถูกเปิดค้างไว้อย่างนั้นในขณะที่มงปักหลักนิ่งหลังที่กำบังระดมทั้งกระสุนทั้งระเบิดออกไประลอกแล้วระลอกเล่าเช่นเดียวกับเวียดกงที่มองเห็นกับตาว่าพวกมันคนแล้วคนเล่าที่ต้องล้มกองกับพื้นเสียงร้องของมันอาจจะค่อยเกินไปจึงไม่สามารถแทรกเสียงระเบิดเสียงปืนออกมาให้ได้ยินได้เวียดกงหลายคนลนลานที่จะหามุมกำบังแต่ก็เข้าไม่ถึงเพราะในระยะประชิดทั้ง3ด้าน3มุมยิงแบบนั้นมันไม่สามารถลอดพ้นจากการมองเห็นของทุกด้านได้ทุกคนทุกเป้าหมายจึงต้องตกเป็นเป้าของ M16 อย่างน้อย50กระบอกทุกครั้งไปมงระดมยิงเข้าไปยังไม่ปราณีปราศัยไม่มีการยั้งมือกันอีกเลยเมื่อมันกำลังเป็นโอกาสทองแค้นที่ต้องชำระชีวิตต่อชีวิตเลือดกับเลือดมันจึงต้องแลกกัน เป็นเวลานานเท่าใดก็สุดจะทราบได้ที่มงกำลังมันมือกระสุนนัดสุดท้ายจากฝ่ายมงเงียบเสียงลงพลันทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบลงด้วยร่างของคนสองฝ่ายนอนตายเกลื่อนกลาดหากจะนับกันแล้วคงได้จำนวนกว่าร้อยจะมีเวียดกงสักกี่คนที่หลุดรอดออกไปได้ก็คงจะพอกับมงชุดของพันตรีหว่างเซงยีที่เหลืออยู่ไม่ถึง10คนที่รอดชีวิตกับอีกกว่า30คนที่บาดเจ็บค่ายของเวียดกงยังรออยู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่เลือดจะต้องชโลมดินจึงยังต้องมีอีก เวลาตอนนั้นเพิ่งจะตี 4กว่าเล็กน้อย ส่วนพวกนักล่ารับจ้างที่อยู่ที่ขอบเนินค่ายเวียดกง กับพวกเวียดกงที่อยู่ในค่าย ต่างก็จดจ้องสดับฟังเสียงปืนเสียงระเบิดที่ปะทะกันทางด้านตะวันตกนอกค่ายด้วยใจจดใจจ่อ พวกเวียดกงในค่ายไม่ออกมาเพราะเชื่อมือพวกเดียวกันที่มีจำนวนเป็นร้อยในการรับมือ จึงต่างพากันคอยฟังผลในค่าย ส่วนพวกนักล่ารับจ้างโดยเฉพาะจ่าดาวเหนือ รู้ผลจากการปะทะโดยตลอดจากรายงานทางวิทยุ งานแก้ปัญหาการปะทะเป็นเรื่องนอกเกมอันอาจจะชี้ให้เห็นว่าภารกิจการโจมตีค่ายของมันจะสำเร็จหรือไม่จ่าดาวเหนือยังเดาไม่ออกว่านักรบอย่างเวียดกงจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไร แต่ที่แน่ๆก็คือกำลังของพวกตน สามารถดับสูญฝ่ายเวียดกงไปแล้วจำนวนหนึ่ง แม้ว่าต้องสูญเสียกำลังพลไปบ้าง มันก็เป็นของธรรมดาของการสู้รบ ภารกิจยังต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะมีอะไรมาขวางกั้นก็ตาม จ่าดาวเหนือจัดการเรียกวิทยุทันทีที่เสียงปืนสงบลง ภูมาหนึ่งจากดาวเหนือเปลี่ยน จากภูมาหนึ่งเปลี่ยน ผมเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วพวกไอ้กาวแทบจะสูญพันธุ์ไปเลยตายเกลี้ยง ไม่มีเหลือศพเกลื่อนเลยว่ะ นั่นเป็นคำตอบจากพันตรีไผ่ในท่าเอนกายพิงต้นไม้ส่งวิทยุตอบด้วยความภูมิใจ แล้วภูมาสองล่ะ ดูเหมือนจ่าดาวเหนือจะพอใจในคำตอบของภูมาหนึ่งเหมือนกันแต่อดห่วงอีกคนไม่ได้ ตายแล้วอ่ะดาวเหนือเราหมงชุดนั้นก็ตายเกลื่อนหมดเหมือนกัน มีเหลือคนที่บาดเจ็บอยู่สัก30เห็นจะได้ จ่าดาวเหนือต้องใจหายวาบแปลบไปทั่วร่างที่ทราบคำตอบว่า จากการที่เรียกภูมาสองเรียกไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีคำตอบกลับมานั่นเพราะเหตุนี้นี่เอง แล้วลูกน้องล่ะครับ ก็นั่นแหละดาวเหนือ เหลือพวกที่บาดเจ็บร้องครวญครางอยู่นั่นแหละ นอกนั้นตายเรียบ ครับ ขอบคุณครับ